มา
นี่แหละค่ะ
พบกับพี่อ๋อเนี่ย
แบบมันๆนะคะแบบ
ใครถือทิมพี่อ๋อบ่ถือทิ้งนะ
สนุกมากเลยนะคะสนุก
เมื่อแม่นพี่อ๋อทิ้งพี่รัดบ่
เอา
ว้า
พี่ไม่เคยทิ้งไว้ใครไว้ข้างหลังครับ
เหรอ
จริงเปล่า
โอ้เจอ
สนุกมาก เราไปหากินข้าวกันเลย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ไหนบอกว่าส้มตำมายัง
นี่ก็ลงมาถึงกันหมดแล้วนะคะ
ปลาส้มลงมาแล้วจ้ะ
ลงมาถึงกันหมดแล้วทุกคน ลุงสงสัยหนีมาก่อนแน่ๆเลยลุงจิมมี่หนีมาก่อนแน่ๆเลยนะคะ ลงมาถึงกันหมดแล้ว
โจ
โจเป็นไงบ้าง
ชิวๆกัน โจบอกว่าชิวๆซาน
เรา
เอาไปพี่ใส่แก้วให้พี่กินนิดไปเอ้ย
เออเรียกหน่อย พักนานแล้วพอตอนลุกขึ้นแล้วขาสั่นนะ
แอมทำไมแม่
เออ
ลงมาด้วย
คือห้ามพักนานเลยนะ
สร้างอีก
พรุ่งนี้นะแกไปเยี่ยมข้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมด้วยนะ
พี่รัชนีขึ้นไปถึงไหม
ขึ้นเขาค่ะ
ขึ้นถึงไหม
ไม่ถึง
โอ้โหได้ครึ่งเดียว
เป็นนำไป
ได้ครึ่งเดียวนะได้ครึ่งเดียวโดนพี่อ๋อทิ้งไว้ครึ่งทางเลย เหนื่อยเนาะร้อนเนาะ
เจอเจอแฟนผู้ใหญ่เมียผู้ใหญ่โอ้เดินแบบคิ้วมาก
เออเมียผู้อุ้ยเขาถนัดเนาะเมียผู้ใหญ่
เราแบบ
ทำไมไม่เห็นเราอยู่ที่ขึ้นไปด้วยกัน
ขึ้นไปค่ะ
แต่ว่า
ลงมาก่อน
หาน้ำเย็น
ขึ้นไปเห็น
นี่ก็
ขึ้นไปนิดเดียวเอง
นี่ก็มาวิว
ไม่นิดนะคะ
มาวิวก็ไปได้แค่ครึ่งทางเองนะคะ
ไปได้ครึ่งทาง
ไปครึ่งทาง
ขาสั่นค่ะ
อ๋อเลยกลับลงมาก่อนเลยนะ
ถึงข้างบนไหม
แม่ขึ้นถึงเลยแม่ขึ้นถึงหลังเขาเลย
ขาสั่นเลย และผมตอนขึ้นไปมีล้มเลยนะ
นี่คือบรรยากาศแต่ละคนกลับลงมาเนาะ โอ้ยกลับลงมาก็เหนื่อยกันหมดเลย อือหือ ทนายตั้มนั่งอยู่ข้างในนะคะ นั่งอยู่ข้างในนะคะ
ขึ้นแล้ว มาครับผมขึ้นวัดผาแอกครับตอนนั้น
ป้าแตนมาถึงป้าแตนก็มาทำความสะอาด โต๊ะเนาะ
หอมใช่ไหมเสื้อลาย เสื้อลายครีมไหม
สุดยอดพี่น้องเลย
มาจากขอนแก่น
ไกลมาก
มากเลยเนาะ อืม เราเหนื่อยกันมากเลยนะคะ
พอแล้วครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้าย
แต่ละคนกลับลงมาแล้ว โอ้โห
สุดยอด
เหนื่อย
อ้าวเน็ต
สุดยอดมากเลย อืม
ขึ้นไหมเนี่ย หมุนไหมคะ
ป้ามาไม่ทัน ป้ามาไม่ทัน
อืม
ป้าที่ลงมา ต้องแยกย้าย
โอเคเป็นจัง
ที่ตรงรถที่สวนยางใช่ไหม
เซิร์ชนางก่อนนะคะคุณทนายค่ะ
อืม
นาง นางไผนางมารถเด้อ สะดวกนางสายนางหันรถเด้อค่ะไหวแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเอ่อเราจะต้องไปหาน้ำหาท่ามาให้อ่าทนายก่อนเนาะว่า อืม
อะไรอยู่ข้างในหม้อนะ
นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าลุงจะเลี้ยงข้าวทนายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ